ค่ะ มาแลข่าวนี้ค่ะเป็นการฟื้นฟูจากกระทรวงมหาดไทยค่ะ กระทรวงมหาดไทยเร่งประชุมชี้แจงแนวทางการเสนอโครงการภายใต้กรอบนโยบาย การฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยค่ะ นายชัดชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยประชุมผ่านวิดีโอทางไกลจากกระทรวงมหาดไทยกับผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศเกี่ยวกับแนวทางแผนงานโครงการภายใต้บัญชีท้ายพระราชกำหนดเงินกู้1 ล้านล้านบาทที่จะใช้ฟื้นฟูประเทศโดยแบ่งออกเป็นการสาธารณสุข 45,000 ล้านบาท วัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคติดต่อโควิด-19 เนี่ยค่ะรองรับค่าใช้จ่ายค่าเยียวยาค่าชดเชยค่าเสี่ยงภัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และก็สาธารณสุขยารักษาโรควัคซีนและก็ห้องปฏิบัติการค่ะรองรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการบำบัดรักษาป้องกันและก็ควบคุมโรคเพื่อการเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาลค่าใช้จ่ายในการรักษาการกักกันผู้มีความเสี่ยงเพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอันเนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019ค่ะ
ครับก็เมื่อที่เราได้ยินแล้วกับเงินกู้1 ล้านล้านเนี่ยเอาไปไหนเอาไปไหนนะกับ45,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยก็มันพี่บอกนะครับไปให้คาโม่
ค่ะ
เลขปนันส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองเนี่ยอีก555,000 ล้าน
อืม
มากไม่หลักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เงินทั้งเม็ดนะครับที่กู้มาเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปทำไรครับเอาไปช่วยเหลือชดเชยนะครับภาคประชาชนเนี่ยเราไม่ทิ้งกันชดเชยเกษตรกร
ค่ะ อืม ค่ะ
ครัวเรือนละ 5,000 บาทนะครับไปช่วยเหลือผู้พิการอันนี้อยู่ในส่วนของ500,000 ล้านนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่ากรอบวงเงินเนี่ยที่น่าสนใจก็คือกรอบวงเงินที่3ครับ
อืม
ก็คือฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมอันนี้ใช้400,000 ล้าน
อืม
400,000 ล้านนี่ก็ลงมาแต่ละจังหวัดเลยนะครับลงมาในพื้นที่ก็เพื่อเป็นกิจกรรมในการพัฒนาสามารถพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชนส่งเสริมกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนภาคเอกชนสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนกระบวนการการผลิตนะ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีแต่ว่านี่ท่านผู้ว่าวิชวุฒิจินโตเนี่ยท่านหนังหัวโตในการรับฟังจากส่วนกลางนะครับกระทรวงมหาดไทยโดยสุราษฎร์เนี่ยมีการประชุมใน7 พฤษภาแล้ว
ค่ะ
วางโครงการไว้ทั้งหมดเนี่ย97 โครงการ79 โครงการนะครับวงเงินทั้งเม็ด966 ล้านนะก็สุราษฎร์นะแต่ว่าจะผ่านหรือไม่ผันพืชเนี่ยก็เราก็ต้องลุ้นกันแล้วแต่ผันพืชก็ต้องผ่านนะเพราะเป็นเรื่องที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้แยกเป็นก้อนเป็นก้อนหลายคนอ่ะอุกูไปแล้วเนี่ยเราเป็นหนี้เราไปได้เคยตั้งได้เคยจริงๆแล้วก็อยู่ในกระบวนการทั้งหมดนะครับ
อืม ก็ได้พี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะเพราะว่าเกิดเหตุระบาดแล้วก็จะต้องมีการฟื้นฟูกันต่อไปค่ะ
นั่นแหละ ครับ